สบายดี มื้อนี้มาพบกับน้องบีแล้วก็น้องนิดเนาะ มื้อนี้เรามากินตำส้มเนาะ อยู่ไสเกาะ อยู่แคมป์ของ อยู่แคมป์ของเนาะ อยู่เรือนหอเนาะ
กินเหล้าจนเมาไม้ตั้งแต่มือเจ้าจากกันไปตั้งแต่มือเจ้าบ่สนใจ
กินตำส้ม เรากำลังถามเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นยังตำส้มให้เราอยู
ไป่กับคนใหม่ก็
เราสั่งหยังแหน่
บ่อยากจะคิดหลายบ่ให้มันคนบ่สำคัญ
อ่า
ที่กินเหล้าอยู่ทุกวี่วัน เพื่ออยากจะลืมเจ้าให้ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวด
อันนี้ อยาก อยากเหลือมเนาะ
เส้นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วคอยจ่าย
อยาก
อ้ายเมาทุกวันคงบ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังฮักและยังห่วงใย
อย่ากินหลายเด้อจ้ะ ตอนนี้ลูกชิ้นก็มาแล้วเนาะ
อยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะ
อ่า ตำส้ม
ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้ฝากแฟนไม่เจ้าใจ
อ่ากินให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่จ้ะ นิด กล่องเต็งนี่โตเต็มเบิดเลยนี่เดี๋ยวนี้ โตบ่อยากลดน้ำหนักบ่ เต็งว่า โตควรลดน้ำหนักเด้อนี่ โอ้ แซ่บบ่ กินแบบอ่อยๆเนาะ มีน้ำส้มเนาะแล้วก็ตำลูกชิ้นเนาะ สองคนคือเก่าเราแหละสองเสี่ยวเรา พากินแต่ตำส้มโอ๊ย ลูกชิ้นเนาะทุกคน อืม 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 ก็เย็น
บรรยากาศก็ดีดี เย็นเย็น
บรรยากาศดีเนาะเย็นพร้อมเลยทุกคน มานั่งอยู่แคมป์ของอ่ะ
แต่ตอนนี้คิดเล่นใจก็ฝากเข้าใจให้อายในค่าเราแต่กินให้ลืมความหลังจนโมมีเงินต้องเต้นเอา ไอ้ไม่แปลกคนทุกคนไม่ปัญญาสิ่งใดจนต้องไปเขาที่ใดต้องไปสุดอันต้องการไปขี่เป้า
แคมป์ของอยู่ปากเซยังบ่คักเลยอยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์งามแฮงทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเมือเนาะ เมือแต่ว่าเฮ้ย เราจะพามาหาสาวดาเนาะทุกคนถามหาสาวดาหลายเนาะเพราะว่าสาวดาเพิ่นอยู่สวรรค์เนาะเพิ่นเมือบ้านแล้ว แล้วพาทุกคนมาหลินเนาะเมือสวรรค์นะ เขายังอันนี้อยู่ ช่วงนี้เราต้อง หาเงินก่อนเราจึงได้ไปเนาะ เราไปหลินมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเราก็อยากเมือเยี่ยมเมือยาม ก็คือน้องบีก็อยากมาเยี่ยมมายามย่าแหน่เนาะ มันยังไงสุดก็คือ เนาะ
กินเหล้าจนเมาไม้ตั้งแต่มือเจ้าจากกันไปตั้งแต่มือเจ้าบ่สนใจไปกับคนใหม่คน
มันบ่ต้องแชร์เด้อ เชื่อผู้บ่ต้องแชร์
นั้น บ่อยากจะคิดหลายเพราะอ้ายมันคนบ่สำคัญที่กินเหล้าอยู่ทุกวี่วันเพื่ออยากจะลืมเจ้าให้ได้
อาชื่อว่าขวัญ ชวนกันหาเงินแล้ว ถึงมาสวรรค์ ไปหาโซดาเนาะคิดฮอดโซดาเนาะ
ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวดเซ็นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วค่อยจ่าย
โซดาเพิ่นบ่สำบายเนาะ เราสิมาเยี่ยมเพิ่นแหน่ เนาะเฮ้ย คิดฮอดเนาะเราก็บ่อยากถิ้มหมู่ถิ้มคู่เนาะ
อ้ายเมาทุกวันคงบ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังฮักและยังห่วงใยอยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะ
ก็ส่งก็ถามข่าวถามคราวเพิ่นอยู่เนาะ คิดฮอด เรากินนั่นกินนี่ก็คิดฮอดเนาะเราเคยไปนำกันเนาะ
ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้ฝากแฟนไม่เจ้าใจแน่กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้หากเขาแน่ให้ใจก่อนกินให้ร้อนให้ลืมเจ้ากินให้เมาเพื่อลืมนาย
เมื่อเราบ่ได้เมือสวรรค์แล้วเนาะคันเราเมือเราต้องไปพะลานเลยเนาะ ไปนอนสวรรค์คืนหนึ่งก็ยา
บ่มีเงินดอกเส้นไว้
เราต้องเราเมือนอนสวรรค์คืน
ฝากเขาใจให้อ้ายแน่ค่าเหล้าขาวที่เซ็น
เราเขาไปเยี่ยมย่าเราเนาะ
ไว้ฝากเขาใจให้อ้ายนำกินลบล้างความทรงจำเพื่อตอกย้ำคำสัญญาถือเป็นค่ายอมใจอ้ายที่เจ้าทิมบ่หัวซาฝากขอบใจเขาล่วงหน้าปรารถนาให้สมหวังบ่มีหยังให้เป็น
พ่อสิว่าแล้ว โตลงมาปากเซลูกหนีเมือสวรรค์
บ่ได้หวังให้เจ้านั้นคืนกลับมา
เป็นแนวใดล่ะ
ถึงวันนี้อ้ายนั้นจะมีน้ำตาบ่ต้องเป็นห่วงอ้ายดอกการด่าที่ผ่านมาอ้ายนั้นบ่มีค่าอ้ายฮู้ดี กินเหล้ามื้อนี้ขอให้มันลืมความหลัง
ตำเผ็ดเลย
ความฮักที่พังขอมันลบล้างไป มันอาจจะสวยอีหยังบ่หลายแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดได้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวดเส้นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วค่อยจ่าย
เผ็ดแห้งจริงเลย
อ้ายเมาทุกวันคงบ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังฮักและยังห่วงใยอยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะ
ค่าเหล้าขาวที่เซ็นไว้
คนสนิทกินเราก็อิ่มแทนแล้ว
ฝากแฟนไม่เจ้าใจแน่กินเลี้ยงส่งคนขี้แพ้หากเขาแน่
<laughs>
จ่ายก่อน กินให้ร้อนให้ลืมเจ้า กินให้เมาเพื่อ
เห็นทุกคนมักคอมเมนต์มาว่าสาวดาไปไสคือบ่เห็นไปหาสาวดาแหน่ไปถ่ายคลิปกับสาวดาแหน่สาวดาเลาอยู่สวรรค์เนาะเลาเมือสวรรค์แล้ว
กินลบล้างความทรงจำ
เลาเมือสวรรค์แล้วแหละ มันก็ห่างกันหลายเนาะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเนาะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลก็ส่ำสองร้อยเจ็ดสิบหลักเนาะไกลเนาะทุกคนเนาะก่อนเราสิบ่ได้ถ่ายคลิปกับสาวดาหั้นนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะเพราะว่าทุกคนก็คอมเมนต์มาถามหลายเราก็อยากเมือหาเพิ่นอยู่แต่ว่าเราก็ยังคาเวียกเนาะแล้วก็หาเงินเนาะช่วงนี้เนาะเราก็อยากเมือพู้นแหน่เมือหาย่าเมืออิหยังหั้นแหละ
เอาดีๆมาล้างหัวใจผู้หนึ่งก็ไปในช่วงหนึ่งมันอาจบ่ดีที่สุดแต่ขอมันเข้าในนิดนึงฝากเขาเปิดใจให้แน่ด้วยว่าทุกคนจะแป๊บ
แล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าอิหยังน้องบีหั้นเป็นคนไทใต้คือบ่ได้เว้าไทใต้หั้นนะน้องบีบ่แม่นคนไทใต้เนาะน้องบีเป็นคนแขวงสะหวันนะเขตเป็นคนนครไกรสอนน้องนิดคือกันเนาะพวกเราสองคนเป็นคนแขวงสะหวันเนาะบ่แม่นคนปากเซเด้อน้องนิดหั้นพ่อเพิ่นอยู่ปากเซเนาะแต่ว่าน้องบีนี่แม่แม่น้องบีหั้นอยู่ปากเซแม่น้องนิดหั้นคนสะหวันพ่อน้องบีก็คนสะหวันแม่นล่ะวะเราก็เลยได้มาพ้อกันมาเจอกันนี่แหละเอาพวกเราอะจักกันแต่โดนๆเลยเนาะแต่ยังน้อยๆพู้นเว้าแท้แต่น้อยๆอีหลีนี่น้อยอีหลีแต่เว้าแต่จำความได้เนาะเราก็รู้จักกันแล้วเนาะบ่แม่นว่าสิจักกันมื้ออื่นมื้อวานมื้อซืนนี่ได้ทุกคนเราจักกันมาโดนแล้วก็ส่ำนับถือกันก็ส่ำคนเรือนเดียวกันหั้นแหละก็ส่ำเอื้อยอ้ายน้องหั้นแหละคันว่าเว้ามาก็เนาะ
แม่น แต่กี้ก็อยู่นำกัน
แต่กี้เราอยู่นำกันไปไสไปนำกันกินก็กินนำกันแนวนี้ล่ะแต่ทุกคนสิบ่เข้าใจอิหยังหั้นนะ
ตั้งแต่มือเจ้าจาก
อันน้องบีคือว่าไปแต่กับน้องนิดอิหยังอิหยังหั้นนะคือว่าอั่นส่ำเอื้อยน้องกันก็ไปนอนเรือนนำกันก็นอนนำกันนี่แหละบ่ได้ไปไสเนาะไปก็กินก็กินนำกันสิว่าสิถิ้มกันสิไปปะกันน่ะบ่แม่นเนาะทุกคน
เจ้าให้ได้
จักหน่อย
ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งวงกินเหล้าบ่แม่นว่าเหงาแต่มันเจ็บปวดเส้นเหล้าขาวมาจากสองขวดแล้วคอยจ่ายอ้ายเมาทุกวันคงบ่เป็นหยังถ้าเจ้ายังฮักและยังห่วงใยอยากจะขอเป็นเทื่อสุดท้ายได้บ่นะค่าเหล้าขาวที่เซ็น
ตาย้านบ่กินหม่ำๆให้ทุกคนเบิ่งดูท่านผู้ชมเบิ่งดูคือสิแซ่บอยู่อืมแซ่บแซ่บอืมแล้วก็มีคนถามว่าน้องบีหั้นน้ำหนักจักจักโลเนาะน้องน้องบีหั้นน้ำหนักสี่สิบเจ็ดเนาะสูงร้อยหกสิบห้าเมตรเนาะ เฮาก็บอกทุกคนแค่นี้เนาะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งทุกคนมักถามหลายคำถามหยังรู้บ่อืมแต่ก็มีคนถามหลายที่สุดเนาะเฮาบ่ได้เป็นหยังกันเด้อกับอ้ายคำแสงหั้นเนาะเฮาเป็นแค่หมู่หมู่แล้วก็นับถือกันเป็นอ้ายน้องเนาะเฮาบ่ได้เป็นหยังกันเลยให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่าแต่ว่าทุกคนที่ดราม่าเนาะว่าเอ้าคือว่าไปนำกันคือว่าหยอกเอ้าหยอกกันซื่อๆเพื่อความสนุกความเฮฮาหั้นนะทุกคนบ่ได้มีหยังเลยเนาะนี่ตอนนี้ก็กินแล้วแล้วเนาะอิ่มบ่อืมอิ่มแรงใครเป็นอยู่ ลุกเนาะ อยากลุกอยากลุกหรืออยากนั่งเพิ่นคร้านนั่งแล้วเขาเรียกว่ากินแล้วก็นั่งแล้วก็เพื่อความสุขความสุขที่ของเรา เดี๋ยวนี้หน้าใหญ่ส่ำกระด้งแล้วนะเดี๋ยวนี้ <laughs> ผมมันสิกว่ากระด้งแล้วนะเราเนาะตอนนี้เราก็กินเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิพากันไปไส ขี่รถเลาะต่อ ขี่รถเลาะต่อ เลาะต่อเราสิไปขี่รถเลาะเนาะเราสิไปถ่ายนครปากเซเนาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะแล้วก็อย่าลืมทุกคนเนาะถ้าติดตามคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้น้องบีพาเที่ยวแหน่เด้ออย่าลืมเนาะอย่าข้ามโฆษณาน้องบีเด้อแล้วก็เบิ่งคลิปน้องบียาวๆแหน่บ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบาย